แมกนีเซียม แร่ธาตุที่อยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย พบมากในกระดูก กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อ หากในร่างกายขาดแร่ธาตุชนิดนี้ อาจจะส่งผลให้เกิดความอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เสี่ยงกับอาการปวดหัวไมเกรน เป็นตะคริว นอนหลับยาก ความดันโลหิตสูง และหัวใจเต้นผิดจังหวะ คุณสมบัติของแมกนีเซียมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือ บรรเทาอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อและหลอดเลือด ลดโอกาสในการเป็นตะคริว ช่วยควบคุมสมดุลแคลเซียมในกระดูกและเลือด ช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อดีขึ้น นอกจากนี้มีผลการศึกษาในต่างประเทศพบว่าแมกนีเซียมช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการปวดหัวไมเกรนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเหมาะกับคนทำงานในยุคปัจจุบันที่เสี่ยงเป็นโรคปวดหัวไมเกรนมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรร่างกายไม่สามารถสร้างแร่ธาตุนี้ได้ วิธีการที่จะทำให้ร่างกายได้รับแมกนีเซียมก็คือการรับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุชนิดนี้สูง เช่นผักใบเขียว ธัญพืชไม่ขัดสี พืชตระกูลถั่ว กล้วยหอม อะโวคาโด และผักโขมเป็นต้น ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.